เครือข่ายนะคะ ก็โลดแล่นอยู่ในวงการเครือข่ายอยู่ประมาณ เกือบ10 ปีนะคะ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะคะ ตัวเองต้องขอบคุณ บุญญาวาสนาที่ตัวเองมีนะคะ แอบส่องเฟซเพื่อนค่ะ อยากดู ว่าคนที่เคยร่วมธุรกิจกับเราตอนนี้เขาไปทำอะไรอยู่นะคะบังเอิญไปเจอ คุณกบนะคะกำลัง present เรื่องของซิมปันสุขนะคะ ก็ add เป็นเพื่อน เลยค่ะ แล้วก็ ขอสมัครเลยนะคะ เพราะว่า ทำไมถึงตัดสินใจอยากมาร่วมธุรกิจนะคะ เพราะว่ารู้อย่างเดียวว่าธุรกิจเครือข่ายเป็นอะไรที่สุดยอดที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตให้กับตัวเองได้นะคะ อย่างตัวพี่ตุ๊กเองตอนนี้ประสบความสำเร็จมาจากการทำเครือข่ายนะคะ ยิ่งมาเจอในเรื่องของเครือข่ายของฟิลนะคะ พี่บอกเลยว่าพี่จะต้องเป็นคนคนหนึ่งที่มา ก้าวสู่นะคะ เศรษฐีที่ฟิลได้อย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าพี่เล็งเห็นว่านะคะ จะขายอะไรก็ช่าง ถ้าเราขายในสิ่งที่ทุกคนต้องมีนะคะ และที่สำคัญไปกว่านั้น ตอนนี้นะคะ ไม่มีใครไม่ได้ ใช้เครือข่ายทุกวันเกือบจะเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเลยนะคะ พี่เองก็เลยคิดว่าถ้าสมมติว่าวันหนึ่งนะคะ เราเสียค่าใช้จ่ายจากการทำเครือการใช้เครือข่ายนะคะ เราเป็นเพียงผู้บริโภค เป็นเพียงลูกค้าเขานะคะ เสร็จแล้วเราก็ทำให้เขารวยนะคะ แต่ละคนในครอบครัวทุกคนใช้บริการเครือข่าย เกือบจะทุกคนนะคะ ที่บ้านเองมี5คนก็มี5เครื่องนะคะ ก็เลยคิดว่า ถ้าวันหนึ่งเราไม่ได้เป็นเพียงแค่ลูกค้า แต่เรามาเป็นเจ้าของกิจการนะคะ เป็นเจ้าของกิจการและที่สำคัญไปกว่านั้นคือเรายังสามารถบอกต่อ ญาติบอกต่อคนที่เรารักบอกต่อคนที่เรารู้จักนะคะ พี่เองคิดว่า ถ้า ผลิตภัณฑ์เป็นแบบนี้นะคะ แล้วมีแผนการตลาดที่สุดยอดแบบนี้นะคะ แล้วที่สำคัญพี่ตุ๊กไม่ประทับใจอย่างอื่นด้วยนะคะ ประทับใจคุณกบว่าสามารถ present สามารถแนะนำสามารถตอบคำถามได้ในทุกๆเรื่องที่เราต้องการจะถาม แล้วก็ support ดูแลได้ทุกเรื่องนะคะ พี่ตุ๊กคิดว่าตอนนี้นะคะ ทุกอย่างมัน เหมือนมัน perfect นะคะ เหมือนมันลงตัวนะคะ ก็เลยคิดอย่างเดียวว่ายังไงไม่ว่าจะเกิดขึ้นนะคะ พี่ตุ๊กจะต้องมาเป็นผู้บริหารนะคะ แล้วก็อยู่ในตำแหน่งสูงสุดให้ได้ เพราะว่าที่ผ่านมานะคะ จะท่องไว้เสมอว่า ทุกครั้งที่ทำต้องดีที่สุด ทุกครั้งที่ทำต้องสุดชีวิตนะคะ ที่สำคัญไปกว่านั้นไปดูหมอดูค่ะ เชื่อหมอดูนะคะ หมอดูบอกว่าภายในปี 64 นี้จะรวย เรายังงงว่าเราจะรวยเพราะอะไรนะคะ แต่บังเอิญเราไปเปิดเจอคุณกบนะคะ เราก็คิดว่าน่าจะเป็นตัวนี้หรือเปล่าที่จะให้เรารวยนะคะ ยังไงก็ ฝากเนื้อฝากตัวนะคะ แล้วก็ ยังไงนะคะ พี่ตุ๊กเองจะต้องนำทีมสกลนครนะคะ ประสบความสำเร็จที่ฟิลอย่างแน่นอนนะคะ ตอนนี้ก็มีผู้สมัครก็ถือว่า เกือบจะครบ star แล้วนะคะ แต่ตอนนี้ก็คือ ส่งไปสก่อนนะคะ ลองส่งไปสก่อนเสร็จแล้วก็วันนี้นะคะ ก็คงน่าจะครบ 20 คนนะคะ จะส่งให้แบบ จวดครั้งเดียวไปเลยนะคะ ก็จะเป็น star ภายในวันเดียวไปเลยนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณกบ ขอบคุณ ทีมงานที่ให้ความเชื่อมั่นว่าถ้าพี่ตุ๊กตาทำอะไรแล้วจะทำด้วยนะคะ วันนี้พี่ตุ๊กเองนะคะ ขอบคุณแล้วก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาอยู่ในครอบครัวของฟิลนะคะ ยังไงฝากเนื้อฝากตัวสำหรับวันนี้ ขออนุญาตแชร์ประสบการณ์เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับเยี่ยมยอดมากๆเลยครับ เพื่อนๆในห้องครับช่วยกด 8888 นะฮะเป็นการปรบมือนะครับให้กับทางพี่ตุ๊กตาด้วยนะฮะพี่ตุ๊กตาพญาอินทรีนะครับจากจังหวัดสกลนครนะครับเดี๋ยวเราจะเตรียมนะฮะเตรียมได้พบกับ เตรียมสตาร์อีกหนึ่งท่านเลยนะฮะจากสกลนครนะครับยิ่งใหญ่แน่นอนนะครับอีกหนึ่งท่านนะครับที่ผมจะเชิญมาแบ่งปันนะครับท่านนี้ก็เป็นชายหนุ่มนะฮะคุณเป็นสุภาพบุรุษนะครับที่มีประสบการณ์นะครับในการทำธุรกิจมาอย่างยาวนานเลยเหมือนกันนะครับแล้วก็มีประสบการณ์เรื่องของการทำเกี่ยวเรื่องของตัวซิมเนี่ยนะฮะในค่ายอื่นนะฮะมาก่อนด้วยนะครับแล้วก็เป็นคนหนึ่งนะฮะที่ เห็นโปรเจกต์นี้แล้วก็ทักเข้ามาเพื่อที่จะร่วมโปรเจกต์นะฮะร่วมที่จะทำโครงการซิมปันสุขนะครับชื่อคุณกิติคมนะฮะกิติคมบรรเทาวงศ์นะครับหรือพี่คมนะฮะจากจังหวัดจันทบุรีครับก็อยากจะเรียนเชิญนะฮะทางพี่คมครับช่วยเปิดไมโครโฟนครับแนะนำตัวเองนิดนึงครับเป็นใครอยู่ที่ไหนทำอะไรอยู่แล้วมองเห็นอะไรนะครับในโครงการซิมปันสุขนะฮะจึงตัดสินใจเข้ามาร่วมโปรเจกต์นี้ฮะเชิญได้เลยครับผมเปิดไมโครโฟนแล้วก็แบ่งปันได้เลยครับเชิญครับ
ครับสวัสดีครับ ผมกิติคมจันทบุรีครับ นะ ก็ต้องขอขอบคุณนะที่ พี่กบให้เกียรตินะได้มาแชร์ประสบการณ์นะครับ ก็คือ ในครั้งแรก นะก็ได้สัมผัสซิมฟิลมาแล้ว เคยทำการตลาดนะฮะมีทีมงาน ตอนนั้นจะมีบริษัทเครือข่ายบริษัทหนึ่งนะ เอาซิมของฟิลไปทำการตลาด นะ ซึ่ง ราคา เริ่มแรกก็คือหลักพัน ประมาณพันกว่าบาท เสร็จแล้ว เราจะต้องเติมเงินไปในซิมอีกต่างหากนะ ทำได้อยู่ประมาณสักปีกว่าๆก็มีปัญหา เพราะว่าทางบริษัทเครือข่ายไม่เอาซิมไปเพิ่มนะฮะ เขาก็เลยเอา อะไรนะเอาของค่ายอื่นไปทำนะ ก็คือ พอได้สัมผัสนะเพราะว่าตอนนี้มันคือปัจจัย ง่ายๆมันเหมือนอวัยวะนะฮะอวัยวะนะฮะการใช้โทรศัพท์ ตื่นมาเนี่ย ทุกท่านนะจะควานหาอะไรก่อนนะต้องหยิบโทรศัพท์ นะ ขับรถออกจากบ้านไปนะ ลืมโทรศัพท์ กับลืมเป๋าตังค์นะ ถ้าลืมเป๋าตังค์โอเคโทรศัพท์อยู่กับเราสามารถใช้ K-Banking ได้ แต่ถ้าลืมโทรศัพท์ต้องกลับมาเอานะฮะหรือไม่ก็ลืมโทรศัพท์กับลืมแฟนอย่างเงี้ยนะถ้าลืมแฟนก็ทิ้งเลยไม่ต้องรับ ไม่ต้องไปรับนะลืมโทรศัพท์ต้องกลับมาเอานี่ฮะ ผมมองเห็นคือซิมปันสุขอ่ะเป็นทางรอดนะฮะซิมปันสุขคือทางรอด นะ ไม่ใช่ทางเลือกนะครับซิมปันสุขไม่ใช่ทางเลือกนะ ทุกวันนี้ นะเราจะทำอะไรฮะที่มีรายได้ นะ เรามาทำธุรกิจขายอากาศจะดีไหมครับ ขายอากาศนะ เราตอนนี้เราสมัครเป็นดีลเลอร์ซิมปันสุขเนี่ย 1,000 บาท มีเงินอยู่ในซิม1,000นะฮะ มันโอเคไหม ว้าวเลยฮะ นะ ทุกวันนี้ถ้า เลือกได้นะเมื่อก่อนเลือกได้เนี่ย นะเราจะเลือกค่ายไหนครับ นะดังๆเห็นไหมแต่ค่ายดังๆเนี่ยเขา ประสบความสำเร็จแล้วยอด การใช้ airtime เขาเยอะแล้วนะ ถามว่าวันนี้คุณ มีตังค์อ่ะถือตังค์สัก10 ล้าน50 ล้านฮะเดินไป AIS เดินไป True นะฮะเดินไป DTAC บอกว่าฉันจะขอลงทุนด้วยเงิน50 ล้านเนี่ย แล้ว ทีมงานหรือคนรู้จักหรือเพื่อนที่ฉันแนะนำมาเนี่ยให้ค่า airtime สัก50 ตังค์ คุณคิดว่าเขาจะให้เราไหม นะ วันนี้เราลองฮะลองสร้างวัฒนธรรมนะในการจับถูกนะสร้างวัฒนธรรมในการจับถูก วันนี้ถ้ามีเพื่อนแนะนำเข้ามาศึกษานะฮะเข้ามาดูข้อมูลนะ ขอให้มาศึกษาแล้วก็สร้างวัฒนธรรมในการจับถูกนะฮะ เราเสียเหลี่ยมเพื่อนสักหนึ่งเหลี่ยมเพื่อจะได้หลายเหลี่ยมจะดีไหมครับนะ ทุกวันนี้นะฮะเรา มีค่ามากเลยฮะมีค่ามากเลยนะค่ารถค่าบ้านค่าน้ำค่าไฟทุกอย่างฮะ รายจ่ายมีหลายทางแต่รายได้มีทางเดียวนะหรือบางท่านมีสองทาง วันนี้จะดีกว่าไหมฮะ เรามา สร้างรายได้อีกทางหนึ่งนะจากการเป็น ดีลเลอร์หรือเป็นตัวแทนของซิมปันสุข นะครับ หมอดูที่แม่นที่สุดนะครับก็คือรุ่นพี่นะปัจจุบันนี้ พี่กบนะเปิด โครงการซิมปันสุขนี่มา4 มกรานะปัจจุบันวันที่17นะ พี่กบนี่มีรายได้ทะลุ 30,000 นะตอนนี้ไม่ทราบว่ากี่หมื่นแล้วทะลุ 30,000 นะ ในระยะแค่17 วันเห็นไหมฮะ ไม่ต้องไปบอกไม่ดูหมอดูที่ไหนครับหมอดูที่แม่นที่สุดก็คือรุ่นพี่นั่นเองนะ อันนี้ผมว่าเป็นทางรอดทางเลือกเนี่ยแล้วก็เคล็ดลับดีๆของพี่กบให้โอกาสแล้วก็ แนะแนวทางดีมาก โอกาสไม่ใช่เซเว่นนะฮะที่จะ open ตลอดเวลาเมื่อโอกาสมาถึงแล้วนะก็รีบคว้าไว้ศึกษาไปเรียนรู้ไปนะแล้วก็รับเงินไปดีไหมครับ สมัยก่อนนะฮะเราจะจบปริญญาตรีเนี่ยเรียนกี่ปีฮะใช้เงินเท่าไหร่ เรียนไปเสียตังค์ไปแต่นี่มาเนี่ยหนึ่งวันฮะหนึ่งวันตอนช่วงเย็น นะทุ่มหนึ่งเนี่ยเราก็มาศึกษาหาข้อมูลนะเรียนรู้ไปแนะนำเพื่อนไปทำความเข้าใจไป ผมก็มีโอกาสได้ใช้ซิมฮะตอนนั้น สัญญาณฟิลเนี่ยผมยอมรับนะ ดีทุกที่ดีทุกแห่ง เพราะว่าอย่าลืมนะฮะตอนนี้คือ เราใช้โครงข่ายของภาค อะไรนะบริษัท โทรคมนาคมแห่งชาติ นะฮะเห็นไหมเราทำเป็น สัญญาณของคนไทยนะของคนไทย เงินหมุนเวียนในเมืองไทยนะฮะเห็นไหม คุณคิดว่าต่อไป 5G 6G มาแน่นอนครับ นะ แล้วอะไรฮะ ของเรานี่คืออยู่กับภาครัฐบาลง่ายๆคือกระทรวงการคลังนี่ถือหุ้นใหญ่ เห็นไหมเขามีจานดาวเทียมมีอะไรเนี่ยมาก่อนแต่เดี๋ยวนี้จะมี อนาคตได้ทราบข่าวมาแว่วๆว่าจะใช้แบบยิงดาวเทียมขึ้นไปข้างบนไม่ใช้เสาแล้วเห็นไหม ปัจจุบันเนี่ยมาAIS2 dtac เนี่ย เขาก็ต้องเช่าสัญญาณ ประมูลจากภาครัฐบาลจากโทรคมนาคมเหมือนกัน แต่เราฮะ เรานี่เป็นของ คนของ โทรคมนาคมเลยเขาว่าได้เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ ผมว่าไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่จะไม่สมัครเป็นดีลเลอร์ซิมปันสุขนะ ไม่มีเหตุผลใดเลยใช่ไหม ที่จะไม่สมัครซิมปันสุขนะ ถามว่าวันนี้ เราจะสำเร็จไหม นะผมไม่รู้นะผมคิดว่า ถ้าธุรกิจซิมปันสุขไม่สำเร็จก็ต่อเมื่อ คนเลิกใช้โทรศัพท์นะ ธุรกิจซิมปันสุขถ้าไม่สำเร็จก็ต่อเมื่อคนเลิกใช้โทรศัพท์ คุณคิดว่ามันเป็นไปได้ไหมฮะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำความเข้าใจนะฮะ ทำความเข้าใจ ว่าความเป็นความมาเราอธิบายยังไงนะทุกวันนี้ผมเจอนักธุรกิจเครือข่ายเพื่อนๆกันเนี่ย ผมก็จะบอกว่าคุณลืมเครือข่ายไปเลยนะเครือข่ายขายตรงลืมไปเลยนะ ของเราไม่มีครับ ไม่มีจับคู่ไม่มีแมทชิ่ง ไม่มีมาก่อนมาหลังต่อทีมไปฉันอยู่ขาแข็งนะฉันขออยู่ขาอ่อนนะไม่มีครับ อันนี้คือเป็นอะไรอ่ะเป็นความสามารถ คือผมว่าคนไม่เก่งคนไม่ พูดไม่เก่งไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเลยผมก็จะทำได้นะ เพราะว่าอะไรเราใช้ความสามารถแค่เล็กน้อย นะถามว่าวันนี้เราใช้โทรศัพท์มากี่ปีแล้ว เคยได้ตังค์ไหมฮะ ปีเราทิ้งเงินไปเท่าไหร่ ตอนนี้เรามาเป็น ดีลเลอร์ของซิมปันสุขเนี่ย เห็นไหมเรามีรายได้ด้วยใช้ไปด้วยมีรายได้ด้วย ไปหาเพื่อนเราก็ไปแบบตั้งใจนะไปให้นะเราไม่ได้ไปเอา นะเราไปให้ชีวิตใหม่ๆการทำงานแบบใหม่ๆนะตอนนี้คืออะไรครับยุคโควิดฮะถามว่ายุคโควิดนี่เศรษฐกิจเป็นไง หุ้นยังร่วงเลยฮะหุ้นยังร่วงเลยเห็นไหมทุกอย่าง ทีนี้เราจะมาใช้ชีวิตแบบเดิมๆได้ไงฮะเราก็ต้อง เผอิญว่าผมก็ได้แว่วๆว่าเอ๊ะซิมปันสุขก็ติดต่อไปทางบริษัท นะก็เคยทำมาก่อนเคยย้ายค่ายเคยเปิดซิมเองอะไรเองนะก็เลยติดต่อไปที่บริษัทถามว่า ผมอะอยู่จันทบุรีมีทีมงานไหมมี dealer ไหมมีคนที่จะสามารถจะ co กันทำงานกันที่ว่า ทุกเรื่องอ่ะก็ช่วยได้ในเรื่องตอนนี้คือมันจะไปมาหาสู่ไม่ได้ก็ออนไลน์ 100% นะครับ ก็ได้รับคำตอบจากบริษัทว่า ผมอยู่จันทบุรีนะฮะ ระยองจันทบุรีตราดยังไม่มีใครไม่มี dealer เลยสักหนึ่ง dealer แล้วทำไงครับ ทางบริษัทบอกว่า มีอยู่ที่ชลบุรีแต่เขาก็ไม่เป็นน่ะ ยังใหม่อยู่ ก็เลยให้ผมมา co กับพี่กบ พอได้ โทรศัพท์คุยกันฟังวิสัยทัศน์โอ้พี่กบนี่โอเคเลยก็เลยบอกทางบริษัทว่าผมขอเลือกอยู่สายพี่กบนะฮะ มาทำมาตอนนี้ก็คือ ก็พยายามเรียนรู้ไปเพราะว่า ผมก็จะแน่นหน่อยคือต้องรู้เพราะงั้นเดี๋ยวไปบอกเพื่อนบอกพวกบอกคนรู้จักแล้ว อธิบายไม่ถูกแทนที่จะดีกลับเสียไปเลยนะฮะ ผมก็มองโอกาสนะไม่รู้ว่าเพื่อนๆเห็นยังไงผมก็เห็นโอกาสตรงนี้ นะ เราไปเนี่ยเราเป็นมิตรกับทุกค่ายเลยทุกคนฮะทุกคนใช้โทรศัพท์ นะ ถามว่าวันนี้คุณจะดีกว่าไหมว่าคุณมาใช้ ของเราแล้วก็ของตัวเองแล้วคุณจะได้ เงินกลับไปด้วยเนี่ยนะ ผมว่านะโอกาสนี้มีไม่มาไม่บ่อยนะฮะ ก็ ในเบื้องต้นขอฝากเนื้อฝากตัวเพราะผมเข้ามาใหม่นะก็ ขอแชร์ประมาณนี้นะฮะ นะอย่าลืมนะฮะซิมปันสุขเป็นทางรอดนะซิมปันสุขเป็นทางรอดนะ ซิมปันสุขไม่ได้เป็นทางเลือกนะครับซิมปันสุขไม่ได้เป็นทางเลือกนะฮะ รักซิมปันสุขน้อยๆเนี่ยแต่ขอให้รักนานนะครับครับในเบื้องต้นขอแชร์แค่นี้ครับ สวัสดีครับพี่กบครับ
โอเค ยอดเยี่ยมเลยครับเพื่อนๆครับ ช่วยกดมือนะฮะปรบมือกด888นะฮะปรบมือรัวๆเลยแล้วกันนะครับ ให้กับทางพี่คมนะฮะกิติคมนะฮะบรรเทาวงศ์นะครับ จากจังหวัดจันทบุรี คุณไก่ครับ คุณไก่ไหนๆก็เข้ามาในห้องซูมแล้วครับ คุณไก่ จะแชร์ Why I Join สักนิดไหมฮะสัก5 นาทีไหมฮะคุณไก่ครับ คุณไก่จุฬารัตน์ครับไหนๆก็เข้ามาในห้องซูมแล้วจะสะดวกแชร์ Why I Join ไหมฮะ ยังอยู่ไหมครับคุณไก่ คุณไก่ยังอยู่ในห้องซูมอยู่ไหมฮะสะดวกจะแชร์ Why I Join ไหม คุณไก่สะดวกแชร์โอเคไม่เป็นไรนะฮะน่าจะ ไม่เป็นไรครับโอเคถ้าอย่างนั้นนะครับ โอเคไม่เป็นไรนะครับโอเคนะครับก็ผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ3ท่านนะครับก็คือ ทางพี่ตุ๊กตานะครับจากจังหวัดสกลนครนะครับก็เป็นแม่ทีมใหญ่เลยนะครับก็เห็นโอกาสทางธุรกิจนะครับแล้วก็ติดต่อเข้ามานะครับที่จะมาร่วมทำโครงการนี้นะครับรวมถึงทางพี่คมด้วยนะครับแล้วก็วันนี้ เพื่อนๆที่อยู่ในห้องนะครับวันนี้ผมเชิญทาง ครูแดงนะครับครูแดงชวีวรรณคลังแสงนะครับที่เป็น Star Dealer วันนี้นะครับแต่ว่าไม่สะดวกเข้ามานะครับอาจจะติดขัดอะไรนิดหน่อยอยากจะให้ทุกท่านนะครับร่วมแสดงความยินดีนะครับกับ Star Dealer ใหม่นะครับ1ท่านนะครับก็คือครูแดงนะครับช่วยกด88ให้ครูแดงหน่อยครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเชิญมาแบ่งปันนะครับ Why I Join นะครับจะเชิญมาแบ่งปัน Why I Join นิดนึงนะครับว่า เป็นใครอยู่ที่ไหนยังไงนะฮะมาเล่าเคล็ดลับความสำเร็จหน่อยนะครับใช้เวลาเพียงแค่4วันนะครับในการขึ้นตำแหน่งนะ Star Dealer นะครับนะฮะใช้เวลาแค่4วันเท่านั้นเองนะครับโอเคนะครับสำหรับคืนนี้นะครับเดี๋ยว ผมจะขอเล่าเรื่องนะครับเรื่องของโครงการซิมปันสุขนะครับให้กับเพื่อนสมาชิกใหม่นะครับที่เข้ามานะครับรวมถึงคนเก่าด้วยนะครับเป็นการทบทวนนะฮะเป็นการทบทวนแล้วกันนะครับแป๊บหนึ่งนะฮะ เป็นการทบทวนครับว่าซิมปันสุขคืออะไรนะครับแล้ว น่าสนใจแบบไหนยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวขอเริ่มต้นอย่างนี้ฮะแป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่งนะฮะไม่แน่ใจทำไมย่อไม่ได้ อ๋อผม record อยู่